สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรา แล้วตอนนี้เราอยู่ในช่วงของ สองล้อรีวิว วันนี้พี่ตีมี Ducati นะครับ Panigale เก้าห้าเก้า นะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่ามาในปี สองพันสิบแปด นะครับถ้าบอกว่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วด้วย และเลขไมล์คันนี้ สองพัน กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถใช้มือเดียวสภาพป้ายแดงไม่มีตำหนิแม้แต่จุดเดียว เพื่อนๆอยากทราบว่าคันนี้จะสวยแค่ไหน เลขไมล์เท่าไหร่มา คันนี้ครับเลขไมล์นะครับวิ่งมา สักครู่เดียว สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรแท้นะครับนี่กุญแจให้มาครบ สอง ดอกนะครับคันนี้มาพร้อมกับปุกน้ำมันเบรกแต่งนะครับจาก Ducati นะครับเห็นไหมฮะโอ้โหสวยงามแผงคอบน หัวโช้คไม่มีรอยนะครับแผงคอบนไม่มีรอยเห็นไหมครับเหมือนใหม่จริงๆ นะครับประกับประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเรือนรางปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมนะครับนี่ปั๊มคลัตช์เดิมนะครับไม่มีเบรกอ่ะไม่มีคดไม่มีงอมือเบรกเช่นเดียวกันไม่มีคดไม่มีงอคันนี้มาพร้อมกับการ์ดแฮนด์แต่งด้วยนะฮะ สีถังเดิมนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบสติ๊กเกอร์กันถังจาก Ducati Performance นะครับเบาะนั่งนะครับเดิมนะครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มาพร้อมกับฝาปิดเบาะหลังเบาะเบาะซ้อนมีไหมบินเบาะซ้อนก็มีมาให้ด้วยคันนี้ ด้านหน้าครับต้องบอกว่าโดดเด่นด้วยชิวหน้าแต่งจาก Zero Gravity นะครับแล้วก็อุกระจกแต่งจาก Lightech นะฮะโคมไฟหน้า โคมไฟหน้าเดิมนะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยเห็นไหมฮะ โอ้โหเป็นไงบ้าง บังโคลนหน้าเดิมครับกระบอกโช้คด้านหน้าเดิมไม่มีบุบไม่มีกระแทกด้านข้าง นะครับบังโคลนหน้าไม่มีแตกร้าวนะฮะยางหน้าหลังจาก Pirelli Rosso ทู นะครับติดรถมาเลยเต็มๆแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบล้อหน้าหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะฮะเห็นไหมครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์เดิมจาก Brembo นะฮะชุดการ์ดหม้อน้ำแต่งจาก Evotech นะครับทั้งบนและล่างเลยเห็นไหมฮะ ชุด fairing ต่างๆแนบสนิทชิดทุกจุดน็อตเดิมทุกตัวนะครับสีเดิมทั้งคันรถคันนี้ออกจาก Ducati พระรามสามนะฮะนี่ชุดแผงหม้อน้ำสวยๆใสๆแบบนี้นะครับแผงเครื่องฝั่งขวาเดิมนะครับเห็นไหมฮะมาพร้อมกับกันแข้งแต่งจาก Ducati Performance เช่นเดียวกัน พักเท้าเดิมนะครับเห็นไหมฮะพักเท้าเดิมคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic นะครับมาเดี๋ยวเราฟังเสียงกันดีกว่า โอ้โห อัตราเร่งครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องครับไม่มีสะดุดเลย นะฮะโอ้โหเป็นไงบ้าง อ่ะสวิงอาร์มครับฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มรอยกระแทกด้านข้างรอยเฉือนนะครับจานเบรกด้านหลังเต็มมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ขอบล้อหลังครับ ไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ยางด้านหลังครับเต็มๆเลยนะครับ อ่า อ่าคันนี้ครับมาพร้อมกับไฟเบรกหลังแต่งเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับบั้นท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้ฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้าง คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่ นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็สวิงอาร์มฝั่งซ้าย นะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบเห็นไหมครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับนี่ไม่มีแตกหักนะครับ ระบบเกียร์ Quick Shifter สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับชุดแฟริ่งฝั่งซ้าย เนียนสนิทแนบสนิททุกจุดนะครับไม่มีรอยน็อตเดิมทุกตัวนะฮะ อ่าหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับนี่กาดหม้อน้ำแต่งบนล่างคาลิปเปอร์หน้าเดิมจาก Brembo กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหิน อ่าจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส เห็นไหมฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Ducati Panigale เก้าห้าเก้า คันนี้ต้องบอกเลยว่านี่คือรถที่เรานำเสนอแล้วก็เป็นรถที่เราคัดมาอย่างดีเลขไมล์ สองพัน กิโลไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะเลยนะครับใครหารถสภาพแบบนี้ต้องมา Thundersuperbike พระรามห้าเท่านั้นครับแล้วคุณจะเจอเนื้อคู่แน่นอนครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ